สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Tower Fantasy นะครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่น่าจะวันที่ 8 แล้วใช่ไหมครับวันที่ 7 วันที่ 8 แล้วนะครับในการที่เราได้เล่นเกมนี้มาแล้วก็เกมนี้เปิดตัวมานะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะเปิดเหมือนกับเขาเรียกว่า Frontier Clash หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าแนวปะทะนั่นเองนะครับแนวปะทะสุดขอบเขตอะไรนะครับอันนั้นเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับก็คือมันจะอยู่ตรงนี้แต่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าได้จากทุกที่นั่นเองนะครับอันนี้นะซึ่งของรางวัลเนี่ยมันได้เยอะมากๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับนัดก็จะมาเหมือนกับทิปและก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับก่อนอื่นนะครับการที่เพื่อนๆจัดทีมนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆจะเข้าถูกต้องไหมในมุมมองนัดนะครับหลังจากที่นัดได้เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆควรที่จะเลือกทีมดีๆนะครับเพื่อนๆควรที่จะเลือกทีมก็คือนัดแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเลือกเหมือนกับเป็น DPS หลักๆเลยนะครับ4คนนะครับแล้วก็มีเหมือนมี sub heal นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับมีเหมือนกับทีมเยอะนะครับอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเนี่ยในวันนี้หรืออาทิตย์นี้เนี่ย ทาง Frontier Clash หรือว่าเหมือนกับแนวปะทะสุดขอบเขตแดนเนี่ยมัน resistant หรือว่ามันกันธาตุอะไรนะครับและเพื่อนๆก็ควรที่จะเตรียม relic ในการที่จะโจมตี monster ไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ ของรางวัลนะครับมันจะ max สุด 5 กล่องก็คือเพื่อนๆจำเป็นจะต้องผ่านจนถึงชั้น 15 นั่นเองนะครับ15 ชั้นนะแล้วพอหลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเหมือนกับ chill ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเหมือนกับ สบายๆได้แล้วนะครับก็คือเหมือนกับในคลิปเดี๋ยวนะจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าคลิปเนี่ยของนัทเนี่ยมันจะผ่านเนี่ยนัทจะผ่านแค่ชั้น 13 ซึ่งนัทจะสามารถเลือกได้แค่ 4 นะครับและอีกกล่องหนึ่งนัทจะเลือกไม่ได้นั่นเองเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเช็ค enemy buff ได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ละอาทิตย์แต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเห็นคำว่า enemy buff นี่ไหม ก็คืออย่างเช่นอาทิตย์นี้หรือวันนี้นะครับ มันก็จะกันเหมือนกับกัน damage นะครับ 50%สาย physical ก็คือสายตีปกตินั่นเองนะครับโอเค อันนี้ก็ลองดูไปกันนะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะเลือกอะไรที่มันตรงกันข้ามกับ buff ของ Enemy นะครับ ถ้าสมมุติอาทิตย์นี้มันเป็น buff เหมือนกับตีเขาเรียกว่านะตี physical หรือตีกายภาพ เพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะเอาชิโร่มาถูกต้องไหม แต่ถ้าอาทิตย์ไหนหรือครั้งไหนมันเป็นเหมือนกับโวล buff ก็คือการธาตุสายฟ้าเพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะเอาเนเมซิสมา หรือเพื่อนๆเอาเนเมซิสมาก็ได้ แต่เอาตัวอื่นเป็นตัวทำ damage แทน หรือถ้าสมมติกันไฟเพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะเอาคิงมาอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกได้นี่ก็เป็นทิปและก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการที่เพื่อนๆสามารถที่จะผ่าน Frontier Clash ได้นะครับและเพื่อนๆจะมีเวลาจำกัดอยู่ 8 นาทีนะครับซึ่งเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องผ่านให้ได้อย่างต่ำ15 ชั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะได้ของรางวัลสูงสุดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆผ่านประมาณ 10 ชั้นเพื่อนๆน่าจะได้ประมาณ 4 กล่องนะครับต้องผ่าน 15 ชั้นขึ้นไปนะอันนี้ก็เป็นทิปและ trick เล็กๆน้อยๆนะครับและเพื่อนๆควรที่จะลงประมาณสุดสัปดาห์นะครับปลายสัปดาห์เมื่อเพื่อนๆมีของเตรียมพร้อมแล้ว ถ้าถามถึง gear score นัทคิดว่าประมาณ 13,000 14,000 15,000 ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการที่จะผ่าน Frontier Clash นะครับผม ก่อนอื่นนะครับนัดขอเหมือนกับเป็นข้อควรระวังสำหรับเพื่อนๆนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะลงนะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆจัดทีมมาก่อนนะครับลงกับเพื่อนก็ได้หาเพื่อนๆใน Discord ก็ได้หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยู่เซิร์ฟ Scarlet ก็สามารถที่จะชวนนัดลงได้นะครับของรางวัลนะครับเพื่อนๆจะสามารถรับได้แค่ครั้งแรกในการลงเท่านั้นนะครับนัดไม่มั่นใจว่านี่มันเป็น reset รายสัปดาห์หรือรายวันนะก็คือพูดง่ายๆนะครับคือถ้าเพื่อนๆลงครั้งแรกต่อวันหรือครั้งแรกต่ออาทิตย์นะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆจัดทีมดีๆเลยเพราะว่า ครั้งที่2ครั้งที่3เพื่อนๆสามารถที่จะลงได้เพื่อนๆสามารถที่จะลงได้เป็นร้อยครั้งก็ได้นะครับเกมนี้มันคล้ายๆกับมันก็ไม่ได้คล้ายมันเป็นเกมเหมือนกับเกม MMORPG เนาะเพื่อนๆสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับช่วยเหลือคนอื่นเพื่อนๆสามารถที่จะให้เพื่อนๆที่เหมือนกับมีเกียร์สูงกว่าของดีกว่ามาช่วยเราได้นะครับแต่เพื่อนๆจะได้ของรางวัลแค่เพียงครั้งแรกของอาทิตย์หรือว่าของวันเท่านั้นนะครับนะฉะนั้นเลือกดีๆนะครับและครั้งต่อไปเพื่อนๆจะได้เหมือนกับเป็นแต้ม support point ก็คือเอาไปเหมือนกับช่วยเหลือผู้เล่นใหม่หรือว่าเหมือนกับช่วยเหลือผู้เล่นอื่นแทนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังก่อนที่เพื่อนๆจะลงนั่นเองนะครับไปดูคลิปกันเลยไปดูเหมือนกับทิปแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆจากเขาเรียกว่านะการที่นัดผิดพลาดมาจากการลงครั้งแรกโดยที่ไม่ได้ดูไกด์แล้วก็ไม่ได้ถามใครก่อนมานะครับไปดูกันเลย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น run แรกนะครับคือนัดไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ดูไกด์อะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวนัดจะพูดไปพลางๆเพื่อเหมือนกับแนะนำให้เพื่อนๆละกันนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆก่อนจะเข้านะอันนี้แนะนำเพิ่มเติมจากที่นัดพูดไปต้นคลิปนะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆอาจจะคุยกับเพื่อนๆในทีมก่อนว่าเราควรที่จะมีเหมือนกับDPS อะไรบ้างควรที่จะมีตัวทำลายเกาะบ้างนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาหลักๆนะครับของ Frontier Clash เนี่ยนัดคิดว่าน่าจะเป็นการเหมือนกับรวบ monster นะครับการที่จะทำให้ monster ที่มันกับเป็นตัวกิกี้ ทำลายให้เร็วที่สุดนัดคิดว่าเพื่อนๆน่าจะแบ่งฝั่งกันนะครับเพราะว่าเรามี4คนนะแบ่งเหนือตะวันออกตะวันตกแล้วก็ใต้ก็ได้นะครับอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วพอเราฆ่าบอสอย่างเช่นอันเนี้ยมันบอสมันจะมาเหมือนกับทุกๆ3ทุกๆ3ชั้นอะไรประมาณเนี้ยพอบอสมันมาใช่ไหมครับพอบอสมันมานะครับมันจะมีข้อความขึ้นมาเพื่อนๆก็แค่ไปรวมกันตรงกลางแล้วเพื่อนๆก็ไปทำลายบอสนั่นเองนะครับซึ่งบอสตัวแรกนัดแนะนำให้เพื่อนๆใช้ relic เลยนะครับ relic ไอหุ่นยนต์อ่ะเพราะว่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใช้ เขาเรียกว่า relic ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ relic เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถใช้ต่อได้ตอนบอสตัวท้ายๆก็คือตัวที่4ตัวที่5นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นทิปแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับและเพื่อนๆยังสามารถที่จะใช้อาหารนะครับเพิ่ม buff damage ได้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนกับใช้ธาตุน้ำแข็งเป็นหลักเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้อาหารที่เพิ่ม frost damage หรือเพิ่มโจมตีธาตุน้ำแข็งเป็นหลักก็ได้นะครับอันนี้มันจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเคลียร์มอนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับถ้าพูดถึงตัว damage นะครับนัดคิดว่าจบดันเนี่ย Damage ของเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะอยู่คนละประมาณ 2.5 ล้านขึ้นไปนะครับเวลาเอนดันนะถ้าเพื่อนๆเอนดันไปแล้วยังมีคนที่ต่ำกว่า 1.5 ล้านอ่ะส่วนใหญ่มันจะทำให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเหมือนกับผ่านได้ 5 กล่องอย่างทันเวลานั่นเองนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนัดก็เข้าแบบสดๆเลยนะก็ตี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 พยายามจะตีปกติ ปัญหาหลักๆที่เจอก็คือนัดจะไม่ค่อยมีปัญหาเวลาตีบอสนะครับเพราะว่าทีมนัดอะนัดสังเกตเห็นว่าทีมนัดเนี่ยมีตัว damage ในการทำลายเกราะเยอะก็คือจะเป็นดาบของเมอริลก็คือดาบน้ำแข็งแล้วก็จะมี ขวานของคิงนั่นเองนะครับมันเลยทำ damage ได้ดีนั่นเองนะครับและไม่มีใครใช้ชิโร่เลยนะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับ Frontier Clash นะครับจะเป็นเหมือนกับป้องกัน damage physical 50% คำว่า damage physical เนี่ยไม่ใช่เหมือนกับการตีปกตินะครับหมายถึงไอตัวที่มันเป็นสัญลักษณ์รูปดาบอ่ะก็คือตอนนี้นะครับ SSR จะมีตัวเดียวก็คือจะเป็นเหมือนกับชิโร่นั่นเองไอตัวกงจักรนั่นเองนะครับ อันนี้นัดก็เหมือนกับตีตีไปปกตินะครับอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่พอนัดมาดูหลังๆแล้วนัดเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เวลามันจะไม่ทันแต่นัดตอนแรกนัดไม่รู้ไงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตอนแรกนัดไม่รู้ไงว่าเอ้ยเราจะได้ของเยอะสุดเท่าไหร่นัดไม่ได้ไปดูเว็บต่างประเทศสุดท้ายนะครับเดี๋ยวนัดขอแบบเหมือนกับเตือนอีกรอบละกันเราจะได้ของรางวัลสูงสุดก็คือ5กล่องนั่นเองนะครับก็บอสมันจะออกมาทุกๆ3ชั้นนะครับ3 6 9 12 แล้วก็ 15 นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถผ่านชั้น 15 ได้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะได้กล่องไปเลย 5 กล่อง ซึ่งอันนี้นัดผ่านไปแค่ชั้น 12 ฉะนั้นนัดจะสามารถรับของรางวัลได้แค่ 4 กล่องจาก 5 กล่องนั่นเองนะครับ และของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเพื่อนๆจะเห็นเองนะครับว่ามีอะไรนัดก็ถือว่านัดโชคดีนะ เพราะว่านัดได้ของม่วงมา 2 อย่างนะครับส่วนใหญ่คนมันก็จะได้ของม่วงสักประมาณ 2 อย่างนั่นแหละ ก็ของมันก็จะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์สวมใส่ก็คือ equipment นั่นเองก็คือพวกหมวกชุดอะไรพวกนี้ที่เราสามารถที่จะอัปเกรดได้ใน equipment นะครับก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเหมือนกับของม่วงที่แทบจะการันตีอันแรกๆเลยที่เราจะได้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปลง dungeon เหมือนท้าทายที่มันเสีย stamina 90 อ่ะอันนั้นก็คือเหมือนกับได้ยากมากๆสำหรับสีม่วง กว่าจะได้สีม่วงแบบเหมือนกับการันตีหรือว่าได้ง่ายจริงๆก็คือต้องหลังเลเวล41 43 ขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับนัดคิดว่าก็จะเป็นการทำ damage หลักๆมากกว่านะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะผ่านไปได้ ถ้าเพื่อนๆมองก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเหมือนกับ Bygone Pass หรือว่าไต่หอคอยนั่นเองแต่อันนี้มันจะเหมือนกับมีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็เล่นกัน4คนเห็นไหมเนี่ยนัดทำได้แล้วเนี่ยคือทีมนัดอะเล่น3คนเองนะครับก็ประมาณนั้นนัดก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยคนมันหายไปไหนนะครับอีกคนหนึ่งอ่ะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับเนี่ยนัดก็ได้ของแบบเอ้ยนัดก็โชคดีได้ของม่วงมา2อันก็ถือว่าอ่ะโอเคยังไงก็ถือว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัด MYRO Gaming ได้นะครับนัดไลฟ์ทุกวันทุกเช้าตอนเช้านะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับ